จะมาพบกับซ้อน้อยพาเพลิน official อีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกชายสั่งชั้นมาให้นะคะ ลูกชายคนโตนะคะ สั่งชั้นมาให้ป๊าป๊านะคะ ไว้เก็บนี่ เก็บของขึ้นนะคะ ทุกคน <laughs> รกมาก นี่กำลังประกอบนะคะ ชั้นวางของอเนกประสงค์นะคะ เด็กๆก็ซนมากค่ะ ลูกชายคนโตสั่งมาให้ลูกชายคนเล็กประกอบนะคะ ทุกคนซ้อน้อยมีลูกชายสองคนนะคะ ตี๋ใหญ่กับตี๋เล็กนะคะ ตอนนี้ตี๋เล็กกำลังประกอบให้ป๊าป๊าเขานะคะ ส่วนนี้อาหมวยเล็กนะคะเนี่ยอาหมวยเล็กซนมากเนี่ยอาหมวยเล็กใช่ไหมเนี่ย <laughs> ลองบาดมือนะ ใครทำน้ำหก ชายสั่งของมาให้เก็บของขึ้นลูกชายจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ ใกล้จะเรียนจบแล้ว พี่ตี๋ใหญ่จะใกล้จะเรียนจบแล้วนะคะ ทุกคน ตี๋ใหญ่ใกล้จะได้กลับมาบ้านใกล้เคลียร์ของขึ้นนะคะ ทุกคน ทำน้ำหก อันนั้นเป็นเครื่องเสียงของป๊านะคะป๊าทำธุรกิจเครื่องเสียงรถยนต์นะคะทุกคน ลูกชายก็เลยสั่งของมาให้เตี่ยเขาจริงๆ จีนบ้านป๊าต้องเรียกเตี่ยนะ ลูกต้องเรียกป๊าว่าเตี่ยนะตามหลักแล้ว <laughs> แต่มาพาเรียกป๊าจริงต้องเรียกเตี่ย ชั้นที่สองกำลังจะขึ้นแล้วนะครับทุกคน ใช่เหรอ ไม่ใช่ตรงนี้เหรอลูก มันชิดเกินไปหรือเปล่า
ก็ตรงนี้มันชิดกันไง ก็ถูกแล้วมันก็ต้องมาขึ้นอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ไง
มันก็ ชิดกันเกินไปหรือเปล่า ต้องเอาขึ้นอีกหรือเปล่า เห็นเป็นของเล่นไม่ได้เนี่ยฮะเห็นเป็นของเล่นเหรอลูก ใช่ของเล่นไหมอ่ะเขาทำงาน พี่เขาทำงานทำการ อันนี้ตีเล็กนะคะ ตีเล็ก ย่าง18 ปีแล้วนะคะทุกคน17 ปีเต็ม วันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียน ตีเล็ก สองชิ้นนะคะทุกคนแบบเดียวกันนะคะ ให้ตีเล็กประกอบให้นะคะทุกคน กำลังขึ้นชั้น ส่วนนี้ก็เป็นของตีเล็กนะคะกีตาร์ อาหมวยทำอะไรอาหมวยหมวยน้อยหมวยน้อย อย่าแกล้งอย่าแกล้ง ให้ครบสี่ทำให้ครบสี่มุมดิ ให้ครบสี่มุมเนี่ยสีน้ำเงินน่ะ เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนด้วยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องซ้อน้อยพาเพลิน Official ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะทุกคน ให้น้องประกอบไปก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้เฮงๆ และรวยๆ นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนเสร็จแล้วนะคะ นอนดูเขาทำงาน อาหมวยน้อย